อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำวางงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันความดีทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่องของนิทานธรรมะ กับเรื่องชาวนาขี้เรื้อน ผลแห่งการเนรคุณ ท่านผู้ฟังครับ นิทานธรรมะเรื่องนี้นั้น ก็ได้เล่าถึงเรื่องของกรรมที่ได้สนองคนที่ไม่รู้จักบุญคุณคน ว่าด้วยเรื่องของชาวนาคนหนึ่ง เพียงแค่เขาได้ลงอาบน้ำในสระ ผิวกายก็กลับกลายเป็นขี้เรื้อน สร้างความรังเกียจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น แล้วทำไมเขาจึงเป็นเช่นนั้น ก็ต้องขอย้อนกลับไปในกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก็มีชาวนาอยู่คนหนึ่ง เป็นชาวพาราณสี วันหนึ่ง ขณะที่ชาวนากำลังต้อนวัวไปกินหญ้า วัวตัวหนึ่งมันก็ได้วิ่งเข้าไปในป่า ชาวนาก็จึงได้วิ่งตามไป แต่ก็ไม่ทันได้ดูทาง ทำให้เขาพลัดตกลงไปในเหว ชาวนาต้องทุกข์ทรมานอยู่ในก้นเหวหลายวัน ขาดทั้งน้ำและอาหาร ได้แต่ร้องเสียงครวญครางอย่างน่าเวทนา แต่ก็ปรากฏว่ามีลิงอยู่ตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงของเขาเข้า ก็จึงได้ลงมาตามเสียง ได้พบร่างของชาวนาที่อยู่ในสภาพไร้เรี่ยวแรง ลิงก็จึงได้ถามกับชาวนาไปว่า เจ้ามนุษย์ ทำไมเจ้าจึงอยู่ในสภาพเช่นนี้ ชาวนาก็ได้ตอบกับลิงว่า ข้าวิ่งตามวัวที่วิ่งเข้ามาในป่า แล้วข้าก็พลัดตกลงมาในเหวนี้ ก็เพราะไม่ทันได้ระวัง น่าเวทนาจริงแท้ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้ากลับบ้านเอง แต่บ้านเจ้าอยู่ที่ใดกันล่ะ ชาวนาก็จึงบอกว่าตนเป็นชาวพาราณสี เจ้าลิงก็จึงได้บอกให้เขารอไปก่อน พร้อมกับปีนขึ้นไป แล้วก็ห้อยเถาวัลย์ลงมาให้ชาวนาเกาะ บอกให้เขาปีนขึ้นมา เจ้าลิงได้ห้อยเถาวัลย์ลงมายังชาวนา ชาวนาก็ได้ใช้แรงเท่าที่มี ค่อยๆดึงเถาวัลย์ปีนขึ้นไปจนพ้นปากเหว เมื่อชาวนาขึ้นมาพ้นปากเหวแล้ว เจ้าลิงน้อยมันก็เหนื่อยสุดแรง ก็เพราะต้องฉุดเถาวัลย์ไว้อีกฝั่ง มันก็จึงได้ขอนอนหลับพักเสียก่อน แล้วในวันพรุ่งนี้จะพาไปส่ง แล้วพอเจ้าลิงน้อยได้หลับลงไป ด้วยความหิวเป็นกำลัง ชาวนาก็จึงได้หมายที่จะฆ่าลิงน้อย เพื่อที่จะกินเป็นอาหาร เขาจึงได้ยกก้อนหินในบริเวณนั้น เพื่อที่จะทุบหัวลิงน้อย แต่ด้วยกำลังแรงที่ไม่ค่อยจะมี ด้วยทั้งเหน็ดเหนื่อยและหิว ก้อนหินที่ได้ทุบลงไปนั้น ก็จึงไม่ทำให้ลิงน้อยถึงแก่ชีวิต เจ้าลิงน้อยมันก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด แล้วก็พร่ำบ่นขึ้นว่า เจ้าคนเนรคุณ ข้าช่วยเจ้าขึ้นมาจากเหว นี่คือผลตอบแทนของเจ้าหรือ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไปจากเจ้าเสีย เจ้าคนเนรคุณ เชิญหาทางกลับเมืองของเจ้าเองก็แล้วกัน พูดจบ ลิงน้อยก็ได้หายเข้าไปในป่าลึก ทั้งที่ศีรษะของมันก็ยังอาบไปด้วยเลือด ฝ่ายชาวนานั้นก็ยังคงอิดโรย เดินไปแบบพอทรงตัวได้ เขาได้เดินมาจนถึงสระน้ำ เขาก็หมายที่จะอาบน้ำและดื่ม แต่พอเมื่อได้ลงไปในสระน้ำแล้ว ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยขี้เรื้อน น่าเกลียดน่ากลัว มีสภาพที่ไม่ต่างอะไรไปจากอสุรกาย เขาได้เดินไปเรื่อยๆ จนได้พ้นป่าด้วยสภาพที่อัปลักษณ์เช่นนั้น เมื่อชาวเมืองได้พบเห็นเขาก็ได้พากันหวาดกลัว เพราะคิดว่าเขาเป็นอมนุษย์ โดยเหตุนี้ชาวนาก็จึงต้องพเนจรไปเรื่อย จนถึงพระราชอุทยานหลวง ในครั้งนั้น พระราชาก็ได้ทรงประพาสพระราชอุทยานพอดี พระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรชาวนา ก็ยังทรงเข้าพระทัยว่าเป็นปีศาจ จนได้อุทานขึ้นว่า นี่ในสวนของเรามีปีศาจอยู่ด้วยหรือนี่ ชาวนาเมื่อได้ยินดังนั้นก็จึงได้ทูลไปว่า หาใช่เช่นที่พระองค์ตรัสหรอกพระเจ้าข้า ข้าเป็นชาวเมืองของพระองค์ แต่ที่มีสภาพเช่นนี้ มีสภาพที่ไม่ต่างจากเปรตอสุรกาย เหตุก็เพราะข้าพระองค์ได้เนรคุณลิงป่า ที่ได้มีบุญคุณช่วยเหลือข้าพระเจ้าไว้ เป็นผู้ที่มีพระคุณได้ช่วยให้ข้าพระเจ้าขึ้นมาจากเหว รอดพ้นจากความตายมาได้ แต่ทว่าข้าพระองค์ก็พยายามที่จะฆ่ามัน ก็เพื่อที่จะประทังความหิวที่อดข้าวมานานหลายวัน และก็คงจะด้วยเหตุนี้ ที่อาจจะเป็นผลกรรมที่ส่งผลให้รูปร่างของข้าพเจ้าอัปลักษณ์เช่นนี้ และเมื่อชาวนาได้กล่าวจบ เขาก็ได้สิ้นใจไปด้วยความหิว เนื่องจากตั้งแต่ออกจากป่ามาก็ไม่ได้กินอะไรเลย แถมก็ยังถูกผู้คนรังเกียจ เพราะมีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวอีกด้วย เมื่อได้พิจารณาเรื่องนี้ให้ดีแล้ว ก็สมดังพุทธสุภาษิตที่ว่า นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ก็จึงอยากที่จะขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้มั่นคงในคุณงามความดี ได้เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง สติมีบุญบารมีเกิด ปาฏิหาริย์เกิด ท่านผู้ฟังครับ ก็ได้มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายท่าน ท่านก็ได้เมตตาเน้นย้ำเอาไว้ นั่นก็คือเรื่องของสติ ก็เพราะว่าสตินั้นก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้ปิดทางบาป รู้เท่าทันก่อนที่จะทำในสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมทั้งปวง ทั้งยังเกิดบุญบารมี มีสติตลอดก็จะทำสิ่งที่ผิดบาปได้ยากนั่นเองครับ ก็เช่นว่าเมื่อเรากำลังจะฆ่าสัตว์ แม้ว่าเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย เมื่อมีสติก็จะสามารถยั้งคิดได้ทัน หรือกำลังคิดที่จะเบียดเบียนลักทรัพย์คนอื่น จะผิดลูกผิดเมียคนอื่น ก็จะรู้ตัวนึกขึ้นถึงผลชั่วที่กำลังจะเกิดได้ กำลังที่จะโกหกก็จะปิดปากไม่พูด จะกินเหล้าสิ่งเสพติดของมึนเมา ก็รู้ว่าหากไม่มีสติแล้ว ชีวิตก็จะถึงกับอันตราย ถึงขั้นที่พังพินาศได้ แถมก็ยังพาชีวิตของคนอื่นพังไปได้ด้วยเช่นกัน ก็เมื่อใดที่สติหลุด เกิดความโกรธ จะทำอะไรมันก็ไม่ยั้งคิด เมื่อขาดสติแล้ว ไม่ว่าจะจบปริญญาเอกหรือป.4 มันก็โง่พอกันครับ ก็ดังคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านก็ได้เมตตาย้ำเอาไว้ ว่าเมื่อเรามีสติ หากว่าจะให้ทานมันก็เกิดผลมาก จะรักษาศีลก็เป็นศีลที่บริสุทธิ์ จะเจริญสมาธิภาวนาก็จะมีความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ในการปฏิบัติธรรมนั้น ทางสายเอกก็คือสติปัฏฐานทั้งสี่ ก็ตั้งสติคือความระลึกได้ หรือความระลึกรู้ไว้ ในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรม จริงๆแล้วนั้น สติก็นับว่าเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะฝึกให้มีได้ครับ สตินี้ก็เป็นที่มาของการคิดก่อนทำ เมื่อทำก็มีสติกำกับ มันก็ยิ่งจะเป็นการดีขึ้นหลายเท่าครับ ทั้งการงาน การเงิน ครอบครัว ก็จะดีทุกอย่าง ก็อย่าหลงทางกัน อย่าลืมคำนี้ครับ สติมีบุญบารมีเกิด ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ยิ่งเคยพลาด ชีวิตที่เหลือก็ยิ่งฉลาด ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของคนเรานั้น ยิ่งเคยพบเจอกับความผิดพลาด ก็ยิ่งได้รับบทเรียน ก็ทำให้เราฉลาดขึ้นกว่าเดิมครับ ความผิดหวังก็สอนให้เราได้พึ่งพาตัวเอง ก็ดีกว่าฝากความหวังไว้กับความไม่แน่นอน ความล้มเหลวนั้นก็ช่วยเพิ่มประสบการณ์ทำให้เรารอบคอบในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น ช่วยทำให้เรากลายเป็นคนไม่มักง่ายเหมือนกับที่ผ่านมา ความเจ็บปวดนั้นก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และทุกครั้งที่เราสามารถผ่านมันมาได้ จิตใจของเราก็จะมีความแข็งแกร่งและก็เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นครับ ก็ขอให้เชื่อนะครับว่าในทุกๆเรื่องนั้น มันก็มีทั้งบทเรียนและก็ให้ทั้งแง่คิดที่ดีๆอยู่เสมอครับ ก็ถ้าเรามัวแต่ไปมองหาความสุขความสำเร็จว่าคือความโชคดีเท่านั้น แล้วในเวลาที่เราเจอกับปัญหา เราจะเอากำลังใจที่ไหนไปก้าวพ้นเรื่องราวร้ายๆกันล่ะครับ เมื่อเราก้าวผ่านมันไปได้ ก็ให้มองว่าคือโชคดีอย่างหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้ถึงบทเรียนต่างๆ ทำให้เราได้มาซึ่งความเข้มแข็งของจิตใจที่มีมากยิ่งขึ้น ก็เพราะว่าชีวิตที่ดีนั้น มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านที่สวยงาม แต่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ มันก็ต้องมีด้านมืด เพื่อที่จะเป็นบททดสอบให้เรียนรู้ เพื่อที่จะทำให้เราได้เติบโต กับเรื่องบางเรื่องนั้น เราก็อาจจะสำเร็จไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่เคยได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปก่อน หากเราไม่เคยก้าวข้ามความผิดพลาด ก็จะไม่รู้ถึงข้อบกพร่องและวิธีในการแก้ไขไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นอีก เราก็ควรที่จะยินดี และก็ยิ้มให้กว้างๆ ให้กับความยุ่งยากทั้งหลาย และก็ขอให้เต็มใจเผชิญหน้ากับมัน เพื่อที่จะแก้ไขอย่างมีสติครับ ก็ขอให้เราได้คิดไว้เสมอครับว่า ชีวิตยิ่งพลาดก็ยิ่งฉลาดกว่าเดิม และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ